ดูดวงชาวราศีมังกร ตั้งใจรวยในครั้งนี้ ไม่กล้าบอกใครว่ารวย กลัวเขาเสียใจ นะครับ เพราะว่าจิตใจของชาวราศีมังกรค่อนข้างที่จะมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา กลัวคนอื่นเสียใจเพียงเรื่องเล็กๆน้อยๆ ไม่ใช่ทำตัวอวดเบ่งยิ่งใหญ่อำนาจไม่ใช่กับชาวราศีมังกร ชาวราศีมังกรช่วงชะตาจิตใจค่อนข้างที่จะซอฟต์ ค่อนข้างที่จะมีเมตตากรุณาอย่างสูง ตั้งใจรวยในครั้งนี้ก็เพราะว่ามันสุดทางแล้วจริงๆ จริงๆจะรวยรวยอย่างรวดเดียว แต่ในเมื่อเจอปัญหาต่างๆเข้ามาปิดล้อม กลัวคนอื่นเสียใจ ท่านจึงไม่รีบไม่เร่ง ในโชคชะตาของท่านเมื่อถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนา ท่านตกตำแหน่งเหรียญทองใหญ่ ครับ Eight of Pentacles เกิดขึ้นในโชคชะตา คือได้รับโชคครั้งใหญ่ ได้มีอำนาจบารมีวาสนาเกรียงไกร จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ชะตาชีวิตรับทรัพย์รวยโชค สุขสมสมหวัง ดังใจหมาย โชคชะตาชาวราศีมังกรยิ่งใหญ่ปีนักษัตริย์ใหญ่ ราศีใหญ่อำนาจก็บ่งบอกถึงอำนาจบารมีวาสนา จะรวยทั้งทีก็รวยให้สุดนะครับ อย่ารวยครึ่งๆกลางๆ เพราะว่าโชคชะตาของท่านจะรวย ด้วยบุญกุศลวาสนาตกตำแหน่ง The World ครับ ยิ่งใหญ่เกรียงไกรอำนาจบารมี เขาเรียกว่าโด่งดังไปถึงต่างถิ่นต่างแดน จนร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ใครบางคนสนับสนุนค้ำชูแต่ต้องระวัง ถ้าผิดพลั้งผิดพลาดลงมาจะร่วงลงมาอย่างรวดเดียว เพราะฉะนั้นขึ้นสูงก็ลงมาได้ ท่านควรจะต้องตั้งจิตถ่อมตัวให้มากที่สุด นะครับ อย่าฮึกเหิมเกินไป ฮึกเหิมเป็นเรื่องที่ดี แต่อย่าเย่อหยิ่งทะนง เพราะด้วยราศีของท่านที่ยิ่งใหญ่ จะทำให้ท่านมีความฮึกเหิมด้วยอำนาจทำไมถึงเก่งขนาดนั้น โชคชะตาของท่านจะได้รับข่าวดี ข่าวสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา จะได้มีข่าวดียินดีปรีดา จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมาย จะแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดอัศวินถือถ้วยเหรียญนำพาซึ่งโชคลาภ เงินทองบารมีเข้ามาจัดเต็มเมื่อถึงเวลาคาบุญ แต่ท่านจะต้องปกปิดซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงอย่าให้ใครรู้ เพราะว่าจะทำให้เขารู้สึกย่ำแย่ รู้สึกตกต่ำรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ เพราะคนคนนั้นเป็นคนที่ท่านรักมาก ใครบางคนรู้สึกอึดอัดแต่ว่าบางคนกลับไม่แคร์ใครเลย ข้าพเจ้าจะไม่สนใจข้าพเจ้าจะไม่แคร์ใครข้าพเจ้าปรับปรุงแก้ไขในดวงชะตา ได้รับโอกาสได้รับถ้วยทอง ได้รับสิ่งดีๆได้รับเรื่องราวต่างๆที่ปรับปรุงแก้ไขมีดปักตรงกลางใจนั่งร้องกระวนกระวาย กระสับกระส่ายกับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเมื่อถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาท่านจะได้จัดเต็ม นะครับเรื่องราวต่างๆที่เข้ามาจะเกิดความเร่าร้อนร้อนแรงตื่นเต้นเย้ายวน ครับข้าพเจ้ายิ่งใหญ่ข้าพเจ้าจะไม่กล้าบอกใครก็จริงแต่ข้าพเจ้าจะรู้สึกฮึกเหิมนะพอสุดก็ไปสุดๆนะครับอะไรจะขนาดนั้นเขาเรียกว่าพอไปก็ไปสุดทาง นะครับผมเงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จท่านจะมีพละพลังอำนาจบารมีวาสนาและได้เพื่อนร่วมหุ้นนะครับเขาเรียกว่าสินเท่ากัน เข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด เงินทองจะไหลมาเทมาประสบความสำเร็จ ถ้วยทองบังเกิดจะมีอำนาจบารมีวาสนาจนได้รับทรัพย์รวยโชค โชคชะตาเปลี่ยนแปลงแปรผันพัฒนาจะได้ริเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีข่าวดีบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ประหัตประหารศัตรูหมู่มาร คนอายุน้อยกว่าจะมาสู้ นะครับมาช่วยเหลือมาปรับปรุงมาแก้ไขมาเยียวยาในโชคชะตาของท่าน คนคนนั้นจะเข้ามาสนับสนุนค้ำชูด้วยดวงชะตา King of Pentacles เศรษฐีเงินล้าน ท่านจะได้มีเงินมีทองมีบารมีมีวาสนาได้ตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญแต่เบื่อหน่ายกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น อัศวินถือถ้วยทองนำพาซึ่งโชคลาภฟ้าผ่าตรงกลางใจ บูม นะครับผมบอกได้เลยว่าดวงชะตาท่านยิ่งใหญ่ยิ่งนัก ท่านจะได้ยืนหยัดต่อสู้แต่มีคนนำพาซึ่งข่าวร้ายเราไม่อยากได้หรอกข่าวร้ายใครอยากได้บ้างบอกกันบ้าง นะผมไม่มีใครอยากได้นะ ผมด้วยดวงชะตาที่มีความรักที่ใครเห็นใครก็รักใครก็เมตตาใครก็เอ็นดู นะครับโชคชะตาแปรเปลี่ยนแปรผันตัดสินใจอย่างเด็ดขาดท่านเป็นจิตใจห้าวหาญอย่างรวดเร็วดังหญิงถือดาบตั้งลงนั่งนะครับเก้าอี้อัศวินเพื่อประหัตประหารศัตรูหมู่มารแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตา นะครับดวงชะตาโดดเด่นด้วยอำนาจจิตใจที่นะครับเศร้ามัวหมองจะได้มาลายหายไปสิ้น ถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาท่านจะต้องตั้งใจรวยแล้วถ้าไม่รวยในครั้งนี้ไม่รวยไม่รู้จะรวยในครั้งไหนแล้ว นะครับผมต้องปรับปรุงแก้ไขมีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตา หลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขในอำนาจ ได้ปรับปรุงเจรจาต่อรองมุ่งตรงไปข้างหน้า ประหัตประหารศัตรูหมู่มารแก้ไขทันทีทันใด The Sun เกิดขึ้นในโชคชะตาแสงสว่างแห่งดวงอาทิตย์ส่องมาสู่พระสุธาพระอาทิตย์ดับอัสดง ถึงเวลานั้นให้หลบหลีกเข้าบ้าน นะครับจัดแจงตามแบบแผนถือดาบตั้งมั่นกล้าได้กล้าเสียฮึกเหิมอึดอัดก็พอมี นะครับทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นคนที่จะเข้ามาในชะตาชีวิตของชาวราศีมังกร นะครับผมจะมีช่วงหนึ่งที่เข้ามาในลักษณะชิงไหวชิงพริบเขาเรียกว่าเข้ามาลองดี นะครับผมในเมื่อท่านเจอคนชิงไหวชิงพริบท่านก็ควรที่จะต้องหลบหลีกหรือว่าได้เสียกับเขาไปทันทีทันใด นะครับผมท่านชีวิตจะลื่นเริงสังสรรค์ในชะตาชีวิตจะมีความสุขนะครับผมจะเป็นไปได้ด้วยดี จะร่ำรวยแต่ต้องกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะลงทุนครั้งยิ่งใหญ่ ท่านจะได้มองการไกลถึงอนาคต ได้ปรับปรุงแก้ไขเจรจาต่อรองเอ็มเพสตกตำแหน่งตัวท่าน นะผมก็คือจะมีเงินมีทอง มีอำนาจบารมีวาสนามีทุกสิ่งทุกอย่างครบถ้วนบริบูรณ์ ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายนอนไม่หลับกระวนกระวายกระสับกระส่าย จัดแจงตามแบบแผนประเพณี ดวงรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายตกตำแหน่ง10ถ้วย บ้าน รถใหม่ป้ายแดงโชคลาภ9งวดติดเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ชะตาชีวิตจะลื่นเริงสังสรรค์แช่มชื่นล่าเริงแจ่มใสลื่นเริงเต้นระบำกอง นะครับผมสิ่งต่างๆที่เข้ามาเตรียมตัวได้เลย3ถ้วยเกิดขึ้น3ถ้วยบ่งบอกถึงการที่ท่านมีความสุขมีอำนาจบารมีวาสนานะครับผมลื่นเริงสังสรรค์เต้นระบำกอง นะครับผมเพราะฉะนั้น จงมีความสุขกับทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับสิ่งไม่ดีอย่าเข้ามาก้ำกาย ขอให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมาย เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตรับทรัพย์ถูกใจคลิปนี้อย่าลืมนะครับผมกด Super Thanks นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับสิ่งดีๆกำลังจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายรวยรวยรวยต่อแต่นี้ไปนะครับผมไม่ต้องเกรงใจใครแล้วครับรวยได้เลยเต็มที่เลยครับสวัสดีครับ